โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่BAIMAI ROV Channel ผมใบไม้เอาอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะทีมงานของผมนะฮะภูเขานั่นเองนะฮะได้ไปงานBossKeratiนะฮะงานของพี่บอสนะฮะเก่งหน้ากล้องอะไรนั่นแหละครับผมก็เขาได้ไปงานนั้นซึ่งผมไม่ได้ไป นั่นแหละครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือได้เก็บภาพมานิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็ผมลงคลิปนี้ช้าไม่ได้เพราะอะไรครับผมก็การบ้านเยอะนั่นแหละครับนั่นแหละครับผมแล้วก็การบ้านเยอะนู่นนี่นั่นเยอะแยะเยอะแยะแล้วก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่ทำให้ผมได้มาลงคลิปนี้ช้ามาช้าก็ดีกว่าไม่มานะครับนั่นแหละครับผมแล้วก็ เป็นไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นภาพที่ทีมงานของผมได้เก็บมานั่นเองนะฮะ ไปดูกันเลยฟิว
ฝากช่องผมให้เวลา10 วิฝากช่อง
AUM_CCP ครับไปกด sub ด้วย
9 8
ไม่ต้องเข้าไปดูเยอะแยะเราก็เข้าไปดูก่อนแล้วก็กด sub
แล้ว channel ทำเกี่ยวกับอะไรฮะ
ไม่รู้ว่าดูเอง
แล้วคาดว่าถึง100,000 sub ในอีกกี่ปีฮะ
ปีหน้าก็ถึงแล้ว
แน่ใจนะฮะ
ไม่แน่ โชคดีครับ bye
บ๊ายบาย
อย่างที่ดูไปเมื่อกี้ก็คือเราได้ไปเจอAUM_CCPนะฮะพี่AUM_CCPนั่นเองนะฮะซึ่งผมก็อยากเจอแต่ผมไม่ได้เจอไอ้ย่าภูเขาเจอพี่การด้วยการนี่คือที่ไม่ค่อยได้ไม่ได้เข้าไปถ่ายกับพี่หนึ่งพี่การพี่คิมพี่ซานอะไรนั่นแหละครับผมก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายเพราะว่าเพื่อนผมบอกว่ามีคนขอถ่ายเยอะแยะแล้วก็ไม่ค่อยว่างที่จะทำที่จะให้ไปถ่ายแต่ว่าคนอื่นเขาเข้าไปถ่ายเต็มเลย เพราะผมไม่มีภาพมาให้นะฮะ นั่นแหละครับ
เมื่อไหร่จะได้ข้าว บอกลาอย่างไง ขอเอาวีจากไปไม้เอาวีครับผมวันนี้เรามาพบกับพี่บอสกิรติเอ๊ะ น้องๆในช่องผมบอกว่าให้พี่บอสออกคลิปได้ครับจัดไป
อันนี้เอาคนใหม่เข้ามา
อันนี้นี่BossKeratiนำมาทูนะฮะสวัสดีครับ พูดหน่อยครับพูดหน่อย
มันจะเล่นอย่างนี้จริงๆเหรอวะ
ผมพี่อย่ามองผมเขามาถ่ายวิดีโอเฉยๆผมไม่เกี่ยว
พี่บอสไม่พูดนะผมขอกลับบ้านแล้ว
แล้ววันนี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับขอบคุณที่กดแชร์และ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่ชอบทำแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน
Let me watch me let me.